นี่เลี้ยงแคคตัสสายถ้วยสวยครับ
กลัวแตกแล้วเสียใจ
ง่ายๆ เหน็บกิน พุงออกเหรอ
มา วันนี้เราก็จะมาลองทำเจาะรูกระถาง ก็คือเป็นกระถาง
จะเรียกว่ากระถางไม่เรียกถ้วยเลย
<laughs> เจาะถ้วยมา ขอหน่อย ก็เป็นถ้วยเซรามิก อะไรเงี้ย เป็นเซรามิก
ห้าบาทสิบบาท
เนี่ยห้าบาท สิบบาท อะไรเงี้ย แล้วก็มาเจาะ อุปกรณ์ก็มีอะไรไม่เยอะเลย ก็มีกะละมัง
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ผ้า
แล้วก็มีผ้าคีริ้วไว้กันเพื่อซับแรงกระแทก
อ่ากี่ผืนก็ได้แล้วแต่
อ่า แล้วก็มีค้อนและไขควง ไขควงที่เป็นหัวแบบแหลมอะ หัวแฉก
หัวสี่แฉก
ใช่ ทำไม่ยากเลย
ใช่ขั้นตอนแรก
เราก็จะมีถ้วยน่ารักน่ารักเต็มไปหมด
ใช่แล้วก็เอาน้ำใส่ไปในกระมังก่อน ก็
เอาน้ำใส่ไปในกะละมัง
เท่าไหร่ก็ได้ เอาท่วมผ้าหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้
ผืนหนึ่งเอามาสำหรับไม่ให้เศษกระเบื้องมันกระจุยกระจายไปไหนแค่นั้นเอง
กระจาย
เวลาเก็บเศษกระเบื้องเอาไปทิ้งง่ายๆ
จะได้แบบเวลาเก็บเศษกระเบื้องง่ายๆหน่อย อ่ะ
เรียบร้อยเปียกเสร็จ เอาถ้วยมาเลยจ้ะ ถ้วย มาวางคว่ำไว้ คว่ำไว้
<laughs>
แล้วก็ไขควงอย่างนี้ ไว้ที่ตรงกลางเลย
ไปตรงกลางไปเลย
เอาให้มันๆแล้วก็ค้อนค่อยๆตอกลงไป
ตอกเบาๆ
แต่อันนี้เหมือนตูดมันโก่งๆนิดนึงอ่ะจะพยายาม
ก็ลองดู
ให้มันกลางแล้วกัน ไปนะ
มาเลย
เสียงก็อย่างเงี้ย
อ่ะ ไหลไหล
ไหลเนี่ยตูดตูดมันโก่ง อ่ะเงี้ยเสียงเงี้ยเข้าแล้ว นี่ นี่
โอเค
ก็จะปุ๊บ
เข้าไปเลย ข้างในมันก็จะแตกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราก็ใส่ดินอยู่ดี
ใช่ มองข้างนอกก็คือสวยเลย
ก็สวยปิ๊งปิ๊ง แต่ว่าข้างในก็จะมีรอยแตกหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยกระเทาะ แรงกระเทาะ อันต่อไป นี่ทำหลายอัน
จะบอกไว้ก่อนนะว่าต้องเป็นเซรามิกอย่างเดียวนะ เหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมเลย วางไว้ตรงกลาง
หรือบางหน่อยเนี่ยเข้าแล้ว
ค่อยๆ
ง่ายง่าย
ง่ายๆเลย ตอนแรกก็กลัวว่าทำไปแล้วแบบจะแตกปุกก็ไม่นะ เราก็ใช้แรงงาน ทำเองก็คงทำได้แต่ไม่กล้าทำ กลัวแตกแล้วเสียใจ
ฟุบจริงๆไม่ต้องให้มันฟุบก็ได้นะแค่แบบ มันทะลุลงไปก็พอแล้ว
ให้พอมีรูระบายเฉยๆ
ตอนตอนที่เคาะก็ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบ ถ้าตอกแล้วมันดิ้นน่ะ ก็พยายามเอาให้มันกลับมาอยู่ที่จุดที่เราต้องการก่อน
ให้ขยับเอา
ใช่ เคาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เข้าเอง เสียงมันจะเสียงมันจะเปลี่ยน ไปต่อ
ต่อไปต่อเลย
อือหือ เสียงไม่ดีเลย เข้าแล้ว เนื่องจากความบางของมัน
เปล่า
ง่ายๆ ดูซิว่าวันนี้เราจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
<laughs>
ทำไม่ยากนะ
อ่ะ
มันดีตรงเราได้ไปเลือกลายเอง
ใช่เลือกลายน่ารักใช่มาเจาะรูเอง
ก็แค่เจาะรู เซตเดียวกันเป๊ะๆ
ยืด
พุงออกเหรอ
พุงออก ให้ตัดต่อเลยไหมอะ
ออกมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ไม่ทันแล้ว
ก็ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆค่อยๆต่อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เน็ตกิน
ก็จะได้แบบกระถางแคคตัสน่ารักน่ารักแบบที่เราชอบไซส์ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
ตอกเองสักใบไหม
ละเหรอ
เออ
กลัว เอาไปนั้นก็ได้
ลองดูดิ
อ่ามา
มา
ลองทำเองมั่ง ลุ้น
จริงๆเมื่อกี้ทำไปอันหนึ่งแล้วแต่ลืมกด
ไม่อัดใส่ไม่ดี
ขอโทษ
เอาละนะลองลุ้น
อ๋อ
ลงแล้ว โอเค นี่ก็ได้แล้ว
oilaround ลองดู
ลองกลัว เก่งไปทั้งหมดทั้งแขนแล้วเนี่ย
เก่งอะไร
กลัวมันแตก ได้แล้ว
เนี่ย
ถ้วยน่ารัก ไหนลองอันนี้บ้างสิ เป็นเหมือนแบบชามแบบ ชาจีน ซื้อแบบร้านแบบเป็นของมือสองอ่ะ
พิกัดคือตลาดนานาคลองสอง
ตลาดนานาเจริญ เฮ้ยทำเองก็ได้นี่นา
ใช่คราวหน้าก็ไม่ต้องเรียกเราแล้ว
ไม่เอา อันสุดท้ายแล้วจ้า ลุ้นอ่ะ
กดดันเลยครับอันสุดท้าย แต่เก่งดีอันสุดท้ายแล้ว
เออเก่งอ่ะ อืมมันก็ทะลุแล้วอ่ะ ออกแล้ว ดูนิดเดียว
อ่า
ข้างในแทบไม่กระเทาะเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล
ไหนมาดูผ้ลงาน
ว ผลงานทั้งหมด
ไหน
ห้าใบ
ทั้งหมดนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีใบทั้งแบบสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ใบละห้าบาท
ถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค ก็เลยจะเป็นแบบนี้ปิ๊ง
เอา
อย่างอันเนี้ย เห็นป้าเป็นถ้วยชา
ชอบ น่ารักเนาะ
มันคือถ้วยชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาใส่มันก็น่ารักดูดิ เหมือนอย่างอันเนี้ยอะเป็นเหมือนพวกถ้วยใส่แบบ น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอามาใส่ น่ารัก
นี่เลี้ยงแคคตัสสายถ้วยสวยครับ
น่ารัก
ภารกิจในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์กันไป
แปลว่ากระถางพร้อมแล้ว พร้อมที่จะหาต้นไม้ใหม่มาเพิ่ม
ยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่พอ เพราะว่าชั้นอันนี้มีแล้วเต็มแล้ว ชั้นอันนี้ยังไม่มีอะไรวางเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีต้นไม้ใหม่มาเพิ่ม อย่างน้อยก็ต้องมีเนี่ยอะ ห้าสิบต้น อีกห้าสิบต้นที่เราจะมาลง เพราะฉะนั้นตอนนี้มีแค่สิบห้า
ทำไมคราวนี้คิดเลขเร็วอ่ะ
ร้านแรก สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท เพราะว่า ซื้อสามต้นร้อย สามเซต แล้วก็อีกสิบห้าบาท สามต้น ร้านเมื่อกี้ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท สามต้นร้อยสามเซตก็สามร้อย
เออ ใช่ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท
ไปแล้วสมองหอก
ลืมไง เพราะว่าเราซื้อหยิบสองรอบ รอบแรกอ่ะ เราหยิบที่เป็นสามต้นร้อยอ่ะ ไปสามเซต แล้วก็ไปหยิบเพิ่มมาอีก อีกเซตหนึ่งก็เป็นสี่ต้นร้อย
ก็เป็นสี่เซตก็เป็น
สี่ต้นร้อย
ก็เป็นสามต้นร้อยสี่เซต
สามต้นร้อยสี่เซต เพื่อนๆเราไปทำดูกันนะคะ เจาะถ้วย ต้องเป็นเซรามิกนะ อย่าเป็นแก้วนะ ต้องเป็นดินเผาอะไรเงี้ย เจาะได้ซัปโปโร สิบบาท ใบหนึ่งสิบบาท เดี๋ยวมีอันนึงมาโชว์อีกอันนึง อันนี้เป็นแบบภูด่างใช่ปะ เอาปลามาใส่ได้เลยน่ารักมากเนี่ย อันนี้ก็สิบบาท โอเค บ๊ายบาย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ
สำหรับวันนี้ภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์
สำหรับวันนี้การเจาะกระถาง จากถ้วยชาก็เสร็จแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ่ายหน้าเธอไปเนี่ยแหละ